สวัสดีครับคุณม่อน
ค่ะตอนนี้เองตลาดหุ้นตกแรงเลยล่ะโอ้ย
ครับทั้ง
อาจารย์อยู่เปล่า อ๋อหลุดไปเนาะ ตามมาก็แล้วกันนะคะหลุดไปได้หรือเปล่านะตอนนี้ตลาดก็ปิดมาที่22จุดนะคะลงนะฮะก็ยืนที่ระดับ 1,539 จุดนะคะ มาอย่างหน้าหรือแกจะโดน น้ำพาไปแล้วมั้งเนี่ยฝนตกหนักในช่วงนี้อ่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่งคะ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ฝนฟ้าคะนองตกกระหึ่มเลยสายหลุดเลย
อืมใช่
คิดว่าคลื่นฟ้าหายไปเลย
<laughs>
อุ้ยทำไมตลาดลงหนักขนาดนี้เป็นไงพ้นยัง
ก็ผมมาวิเคราะห์มันก็ตามทางที่ผมวิเคราะห์ก็อาจเป็นได้ว่าช่วงนี้ก็คือ
ค่ะ
ดาวศุกร์ก็คือดาวการเงินและดาวโชคลาภของดวงเมือง แล้วดวงตลาดหลักทรัพย์กำลังโคจร เข้าเรือนวินาศวินาศแปลว่า
ค่ะ
สูญเสียสูญสิ้นก็แปลว่าการเงินการครองก็
อืม
เดินไม่ค่อยปกติ
ค่ะ
แต่ตลาดหุ้นเนี่ยถามว่า ช่วงระยะเนี้ย
อืม
มันถดถอยลงเยอะไหมผมว่าน่าจะเป็นอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะไอ้กลุ่มอื่นที่ว่าจะเล่นได้ก็ยังมีเหมือนเดิมยังพอเล่นได้
มีดาวไหนที่ชนะตลาด
มัน ก็มีไอ้พวกถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการธนาคารเนี่ยผมขอให้จับแค่ตัวเดียวหลักๆก็คือกลุ่ม เกษตรกร
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของ กับสื่อสารหรือนี่ก็น่าจะเป็นกลุ่มพัดลมยังพอเล่นได้อยู่
อืม <laughs> แกยังทำอยู่คุณสื่อสาร
ยังพอเล่นได้อยู่
แบงค์ที่เกี่ยวกับ กสิกรชื่อเขาเต็มเลยนะพี่นะ
อ๋ออากาศกรเหรอ
เออชื่อเขาแต่ เกี่ยวกับเกษตรเหรอแต่ไม่ใช่เกษตรกรนะธกสไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัว F ตัว F
ตัว F มีเหรอหุ้นแบงก์อ่ะตัว F อะไรเรา
อ้าว F farmer farmer
อ๋อเขาไม่ใช่ farmer แล้ว
<laughs>
<laughs> เขาใช้ตัว K แล้วนะคะตอนนี้เขาใช้ตัว K
พอตัว K ก็ K นั่นแหละ K นั่นแหละ พอเล่นได้อยู่พอเล่นได้อยู่
เพราะดาว K เป็นยังไงพี่
โอเคช่วงนี้ก็น่าจะโอเคนะ
อืมอืม
ผมบอกแล้วครั้งที่แล้วไงแค่รถไอ้แบตสตาร์ทยังสตาร์ทไม่ติดตอนนี้เริ่มเป็นสตาร์ทติดละ
ค่ะ อ๋อ
มันจะไปได้ละ
อืมอืมอืม
แต่นี่บอกว่าปัจจัยใหญ่ๆตอนที่ผมบอกไว้เมื่อว่าที่ว่ายังเปิดตัวได้ไปเต็มที่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัสกำลังออกฤทธิ์อยู่
ค่ะ ค่ะ
พฤหัสตัวนี้ก็คือ5กลุ่ม5คน มาเป็นวินาศก็คือจะมีการ แทนเนี่ยถ้าจักรยานนะเขาจะปั่นทางเท้าข้างนอกแต่นี่จักรยานจะปั่นในตลาดหลักทรัพย์อะสิ
ค่ะ เออ ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจจะมีคนจะมีกลุ่มหรือนักลงทุนจะเข้ามาปั่น
อืม อ๋อปั่นจักรยาน <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนี้มุกมุก
จักรยานในตลาดหลักทรัพย์
โอ้เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ปั่นจักรยานนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ง่ายๆ เขาให้ปั่นอยู่ข้างนอกดันจะมาปั่นข้างใน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันตรายนะช่วงนี้ก็คือบอกได้เลยว่า
เหรอ
ดาวพฤหัสตัวนี้มันยกเข้าราศี เมถุนเนี่ย
อืมอืมอืม
จะมีนักปั่นเข้ามา
อ๋อก็ปั่นไปปั่นมากันในตลาด
ปั่นไปปั่นมา
อืมอืม
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
อ๋อแล้วพวกนักลงทุนต้องทำยังไงล่ะ
ให้จับตาดูเอางี้ถ้าหุ้นถ้าช่วงถ้าเป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งถ้ามันลงอีกก็ช้อนซื้อเลย
อืมเหรอ ทำไมถึงกล้าแนะนำอย่างนั้นล่ะ
อ้าว แหม
อืม
คราวก่อนก็ทิ้งแล้ว
อืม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  <laughs> เออ
มันไม่สุดล็อก
อ๋อฮะ
แหมถ้ามันสุดได้ก็ มันสุดแล้ว
อืม อ๋อ
เดี๋ยวจะขยับขึ้น
เออเออเออ แหม ก็ยังไปได้ดีสำหรับภาวะตลาด ดาวตลาดนะดาวตลาด
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีแดงครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งผสมกันไป
เออ ค่ะพี่
มันไม่ทั้งตลาด
อืมอืม
แต่ว่าช่วงนี้จะเจาะจงตัวไหนที่มันเข้ามาแรงนี่ ก็ที่มองเห็นก็ช่วงระยะนี้มันก็มี พัดลมสื่อสารพวกนี้ ยังพอได้กลุ่มแบงก์ก็มีแค่ตัวเดียว
อืม อืมเอามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันทำไมต้องตัวเดียวมา
ก็ดาวเสาร์นี่มันเข้มแข็งไง
ค่ะ
ดาวเสาร์ในดวงของตลาดหลักทรัพย์เสาร์ก็คืออสังหาหรือเกษตรเนี่ยยังเข้มแข็งอยู่หรืออักษรก็คือตัวเค
อืม
ยังเข้มแข็งอยู่ ยังไปได้
อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวจะถามหุ้นตัวไหนดาวของหุ้นเนี่ยไม่ได้ถามอาจารย์เลย
ธนาคารก็คือไม่แนะนำก็มีแนะนำแค่ธนาคารเดียว
ค่ะ
เพราะตอนนี้การเงินมันเข้าเดือนยี่หน้าก็คือ มันความไม่แน่นอนเนี่ยช่วงนี้มันปั่นป่วนไปหมด
อืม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  เฮ้ยพวกเราจะรอดปลอดภัยไหมเนี่ยอยู่ในตลาดน่ะ
ตัวไหนเอ่ย
ตัวเราอะ
โอ้ยสบายสบายชิวๆอ๋อนักลงทุนน่ะ
นักลงทุนไทยนะคะ อืม
อย่าไปตื่นตระหนกตกใจมาก
ค่ะ
มันยังเกณฑ์มันยังไม่ถึงวันที่29มิถุนายนเนี่ยสบายสบาย
อืม อืม อ้าวแล้วเกณฑ์วันที่29มันจะเป็นไงวินาศอีกเหรอ
อาทิเกณฑ์วันที่9เดี๋ยวผมจะพูดให้หมดเปลือกเลยไง
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
อันนี้มันพูดออกสื่อไม่ได้ออกทาง
เออ อ่าอ่าอา
สถานีไม่ได้เดี๋ยวอันตราย
อ๋อได้ได้เออเออเออเราไปคุยกันในงานดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออเออคุยกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดีกว่าอันนี้มันตัวเคตัวคออะไรก็ไม่รู้นะ
ใช่
ค่ะค่ะพี่อืม ได้ได้ค่ะพี่หนึ่งขอบคุณมากนะคะตามพรุ่งนี้ว่าจะลงหรือซื้อหรือยังไงเนาะ
ได้ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ